ซึ่งเรื่องนี้เองนะครับนายศักดิ์ชัยบุญมารองผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครก็ได้นำคณะเข้าไปตรวจสถานการณ์เหตุสะพานข้ามคลองเคล็ดถนนอุดมสุขทรุดตัวนะครับโดยมีเจ้าหน้าที่สำนักการโยธาและสำนักการระบายน้ำสำนักงานเขตประเวศและบริษัทผู้รับจ้างร่วมให้ข้อมูลนะครับโดยรองผู้ว่าศักดิ์ชัยบอกว่าได้ไปตรวจสถานการณ์และวางแผนการแก้ปัญหาการทรุดตัวของดินไปแล้ว โดยจะทำการปล่อยน้ำจากบึงหนองบอนเข้าสู่อุโมงค์ระบายน้ำให้เต็มไม่ให้น้ำใต้ดินบริเวณดังกล่าวไหลเข้าไปในอุโมงค์เพื่อป้องกันการทรุดตัวเพิ่มแต่ในช่วงเช้าของวันนี้ เจ้าหน้าที่ของเมื่อวานนี้นะครับเจ้าหน้าที่ได้เข้าตรวจสอบพบว่าน้ำใต้ดินยังไหลเข้าอุโมงค์และขณะนี้ได้นำกระสอบทรายไปอุดบริเวณที่รั่วเพื่อชะลอการไหลของน้ำและวางแผนเตรียมใช้เครื่องมือขุดเจาะจากด้านบน โดยฉีดสารเคมีโฟมเพื่ออุดรอยรั่วของอุโมงค์คาดว่าจะใช้เวลาประมาณ2วันงานจะแล้วเสร็จนะครับส่วนการปรับปรุงถนนและสะพานขณะนี้อยู่ระหว่างการสำรวจดินเนื่องจากชั้นดินมีการเปลี่ยนแปลงต้องพิจารณาความอ่อนนุ่มของชั้นดินสำรวจโครงสร้างที่จะให้ก่อสร้างเพื่อวางแผนก่อสร้างถนนและสะพานเบื้องต้นอาจต้องทำเส้นทางเบี่ยงและสะพานเป็นการชั่วคราวแต่จากการประเมินคาดว่าจะใช้เวลาปรับปรุงถนนและสะพานประมาณ1เดือนจึงสามารถคืนการจราจรได้นะครับส่วนการทรุดตัวของพื้นดินในพื้นที่เกิดเหตุและใกล้เคียงในระดับแนวราบมีการทรุดตัวเล็กน้อยค่าเฉลี่ยอยู่ที่1ชั่วโมงทรุดลง1มิลลิเมตรหมายถึงระดับน้ำและแรงดันน้ำใต้ดินที่ไหลเข้าสู่อุโมงค์ลดลงเมื่ออุดรูรั่วเสร็จแล้วดินก็จะไม่ทรุดตัวอีกนะครับ
ค่ะ